กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนอีกครับ มื้อนี้บ่าวเซมกะ ทำการเข้าสวนอีก มาอัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ ว่าบ่าวเซมเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ ก็ได้หลายอย่างครับงานมื้อนี้ในสวน ไร่เดียวเนาะครับเนาะมันก็บ่หนักบ่หนาอีหยังสำหรับการดูแลของบ่าวเซมผู้เดียวนะครับเพราะว่า บ่าวเซมอยู่สองคนกับภรรยาก็ คนหนึ่งเพิ่นไปขายของอีกคนหนึ่งเฮาก็อยู่สวนเฮาก็ ผลิตผลผลิตในสวนเฮาเอาให้อีกคนหนึ่งไปขายนะครับเนาะ ก็บ่าวเซมก็สิมาอัปเดตในสวนมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกทีครับก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและ รับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวเซมด้วยครับเด้อ บ่าวเซมก็ขอบพระคุณหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาที่รับชมก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุยืนยาวเด้อพี่น้องเด้อ ไปเดี๋ยวเซมพาไปเบิ่งมื้อนี้อัปเดตอีหยังแน่ครับ ตอนนี้บ่าวเซมก็จะมาตอนกิ่ง มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็ ตอนไปแล้ว2กิ่งนะครับแล้วก็กิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่3ที่บ่าวเซมทำการตอนนะครับ ก็ ตอนไว้ เวลา บ่าวเซมจะไปปลูกตรงนี้นะครับตรง ที่จะถมที่นะครับ คือ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ยากนะครับ คือมะม่วง น้ำดอกไม้ต้นนี้นะครับ มันอร่อยนะครับ บ่าวเซมซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูกนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมา ตอนไว้นะครับ กะว่า เอาไว้เวลาถมที่ตรงนี้แหละจะได้ปลูกนะครับ ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงตึก มะม่วงขายตึกอะครับ แล้วก็ จะมีมะม่วงเบานะครับที่บ่าวเซม อยากจะปลูกไว้นะครับ คือมะม่วงสามอย่างนี้คือ ทางตลาด ต้องการมากเลยนะครับ มะม่วงเบานี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ บ่าวเซมปลูกไว้2ต้น ก็ได้ขายแล้วล่ะได้ผลผลิต2ปีนี้ละ ต้นหนึ่ง ปีกายนี้บ่าวเซม ทำโรงเห็ดมันไม่ออกนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำที่ ผมรดต้นเห็ดนะครับ มันไม่ออกนะครับ ปีนี้มันมาออกทั้ง2ต้นเลยนะครับก็ได้ผลผลิตเยอะ ให้ภรรยาไปขายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ3 โล 4 โล ก็เพราะว่ามันออกไม่ เสมอกันนะครับ บางทีมัน พวงมันออกก่อนมันก็ได้เก็บผลผลิตก่อน พวงที่มันออกที่หลัง ก็ได้เก็บผลผลิตที่หลังนะครับ เมื่อวานนี้ ก็เก็บได้3 โล ลูกค้าสั่ง10 โลยังไม่ได้มีให้เขาเลย ได้แค่3 โลนะครับ เพราะว่าลูกมันไม่โต เท่ากันมันออกไม่เสมอกันนะครับ แต่เที่ยวหน้าน่าจะได้ครับ สำหรับมะม่วงเบานะครับที่บ่าวเซมปลูกไว้2ต้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะได้พันธุ์ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ก็เลย มาตอนกิ่งไว้ วิธีการตอนกิ่งก็ ไม่ยากนะครับ ศึกษา ได้ครับ เพราะบ่าวเซม ก็เคย ตอนกิ่งมาก็เคยศึกษามา ก็เคยได้ ตอนได้เหมือนกันครับ ตอนกิ่งก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แค่เรามาทำการบาก กิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะไม่ แก่ไม่อ่อนมากเกินไปนะครับสำหรับกิ่ง พันธุ์ที่เราจะเอามาตอน เรียกกิ่งให้มันพอดีพอดี ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป ทีนี้เราก็ทำการบาก ให้รอบ กิ่งนะครับ แล้วก็ ขูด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 ออกสักหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็บ่าวเซมก็ ขูดนะครับขูดให้มันเป็นขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทีนี้เราก็เอา ไอ้ตัวนี้มาหุ้มแบบนี้นะครับ ใน ขุยมะพร้าวบ่าวเซมก็ วันนี้ไม่ได้หมักนะครับ ไม่ได้ทำการไอ้หมักแช่นะครับ เอาแค่ ใส่ถังแล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วก็เอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาหยอด ฝาหนึ่งนะครับ ฝาM100นะครับ นี่ครับทีนี้ก็เอามาใส่ถุงอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้บ่าวเซมก็จะปาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะแหวะอย่างนี้ แหวะอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับทีนี้เราก็เอามาโอบเลย เอามาโอบกับกิ่งที่เรา ทำการขูดไว้นะครับ ทำการ โอบเข้าไปนะครับ โอบให้แน่นนะครับทีนี้ก็เอา สาย cable tie ครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มารัด ถ้าใช้เชือกฟางก็ได้นะครับแต่ว่าสาย cable tie เนี่ยมันจะรัดได้ดีกว่านะครับ คือเราต้องการแน่นขนาดไหนก็สามารถที่จะทำได้เลย นี่ เสร็จแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะตึงเลยนะครับ ตึง ครับ ก็ทำการตอนไว้3กิ่งนะครับสำหรับมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ เราเก็บมาแต่งกิ่งมันก็เลย ทำการตอนกิ่งเลยอันนี้ บ่าวเซียมลองทดลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า บ่าวเซียมทาบกิ่งนะครับ แต่พันกิ่งมันน่ะจะเป็นของมะม่วงเบานะครับ บ่าวเซียมลองเอามาทาบกิ่งดูนะครับ ว่ามันจะได้ ผลผลิตไหมมันจะติดไหมนะครับลองทดลองดูนะครับ คือเราไม่ลองก็ไม่รู้นะครับทดลองดู ก็เลยจะลองดูว่ามันจะติดไหมก็ทำไว้3กิ่งเหมือนกันครับ มีแบบควบแน่นให้แน่นเลยนะครับนี่ แล้วก็ทีนี้ก็มีตัวนี้ เอาถุงมาปิดข้างบนนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ บ่าวเซียมไม่ได้ทำการให้ดู ก็แค่เอาพันรอบตรงนี้ครับเหมือนกับเราเสียบตัดกิ่งอย่างนี้นะครับตัดกิ่งแล้วก็บาดเข้าไปแล้วก็เอากิ่งพันมาเสียบไปนะครับ แล้วก็รัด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 ให้แน่นแล้วก็ทีนี้ก็เอาถุงมา ครอบไว้แล้วก็ยางรัดนะครับแค่นี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ ลองดูครับ กิ่งตัวนี้เป็นมะม่วงเบาตัวนี้เป็นน้ำดอกไม้ ลองดูครับผมว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ทดลองดูครับ ไม่ได้ผลก็ไม่เสียหายครับ ตัดออกแล้วมันยอดมันก็แตก ลองดูเผื่อมันได้ผลก็เราก็จะได้มะม่วงในต้นเดียว2อย่าง น้ำดอกไม้กับมะม่วงเบาครับผม วันนี้ บ่าวเซมก็ มาอัปเดตสวน วันนี้ก็ มาให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าสวนบ่าวเซมไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็ ขุดมาจากบ้านนะครับ จากในบ้านครับ ติดแล้วครับ มะม่วงเบานะครับ ต้นนี้ปลูกเมล็ดนะครับ ติดแล้ว นี่ก็จะปลูกผักไว้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังกล้า มะเขือนะครับมะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะไว้2 ตะกร้า แล้วก็ มะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะละกอ ไอ้ แขกขาวนะครับ นี่ครับ นี่ ก็เริ่มเกิดเริ่มอะไรแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงครับนี่ นี่พริกครับผม อันนี้พริกนะครับ พริก อันนี้ก็ใบเลิศ ครับกำลังเกิดเลยครับ นี่ เซมก็ทำการปลูกเพิ่มนะครับ อันนั้นก็จะเป็น นี่ เห็นไหมครับ ปลูกใส่ถังเลยครับผมง่ายดี แล้วทีนี้เราจะยกไปใส่ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วพูครับผม อันนี้ฝรั่งกรอบฝรั่งกิมจู ออกกำลังจะออกดอกนะครับ ย้ายมาจากข้างล่างนะครับ ตรงที่น้ำท่วมนะครับ นี่ก็กำลังแตกยอดเลยครับ นี่ก็ ติดแล้ว กล้วยไข่นี่ครับ กล้วยไข่ติดแล้ว เมื่อวานนี้ก็ตัดกล้วย ให้ภรรยาไป2 เครือ นะครับผม นี่ อันนี้ ติดแล้วนะครับ นี่ติดผลแล้ว นี่ โชคดีของผมไปคือผมไม่ได้ปลูกนะครับ มาดูแลเอา นกเขาปลูกให้นะครับ <laughs> นี่ครับมะเขือพวงครับผม มะเขือพวง นี่นก มาขี้ใส่ไว้ <laughs> จริงๆแล้วมันเกิดหลายต้นนะแต่บ่าวเต็มไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรทีแรกก็เลยตัดทิ้งเลย <laughs> เสียเอาจอบฟันทิ้ง นี่เลือดผมเอาจากตรงนี้นะครับ ไป เหน็บนะครับ ก็เกิดแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเหน็บอีกนะครับ นี่ก็กำลังโตกำลังสวยเลยครับนี่ ขนุน แดงสุริยาที่ มันออกลูกมาแล้วทีนี้เรากินมันแล้วเท่านี้เอาเมล็ดไปหว่านไว้นะครับ <laughs> ก็ได้ผลผลิตออกมาแล้วก็ นี่แหละเอามาปลูกนี่นะครับ นี่ก็กล้วยกับกออยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็ ผมก็เอามาปลูกใกล้ๆกันเลย เวลาเรารดน้ำตรงนี้มันก็ลงไปตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ผมก็ทำการเสียบยอดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับเพิ่งทำวันนี้นะครับ เอาถังมาคุมไว้ ทีแรกมันเป็นต้นขนุน ที่ปลูกเม็ดนะครับ แดงสุริยานี่แหละ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปเอากิ่ง ของแดงสุริยาเหมือนกัน มาเสียบไว้เลยนะครับ เสียบยอดไว้เลย ลองดูดิว่าเขาจะติดให้เราหรือเปล่า ทดลองดูนะครับ คุมไว้ ไม่ให้โดนแดดมาก นะครับ นี่ก็วานนี้ตัดกล้วยได้2 เครือ ให้ภรรยาไปนะครับ วันดีอัปเดตสวนวันนี้บ่าวเซมก็อัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ฝากขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแหนแดงก็เริ่มเขียวหมดแล้วครับนี่ เต็มเลย สอง นี่อันนี้ด้วยนะครับ ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าบ่าวเซมจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ